ครับก็สวัสดีครับเนาะมื้อนี้เนาะครับ เป็น มื้อที่2ของทริปนี้นะครับ ก็คือเสร็จไปแล้วครับหนึ่งไลฟ์ครับ แต้มที่2นะครับ ของทริปนี้ เป็นนกเสียงบ่ใหญ่หรอกครับ นกป่าเสียงซ้ำๆกับนกต้อหรอกครับ เสียงน้อยครับ เสร็จไปแล้วครับ เจ้าเสียงน้อยคู่คนนะ สองตัวนี้แล้วครับ มาลุ้นน้ำกันนะครับว่าสีงามบันไดนกป่า หุ่นว่านังบินนี่หุ่น ได้ยินเสียงดินตะโดนครับ แต่ว่าสงสัยอยู่ว่าแม่นแม่นแท้คือแม่นปลอมกับนั่งใกล้ๆแล้วครับ เพิ่นเนียดเอาใบไม้ใส่หลายโพดมันบ่ดังแฮงนะครับ ครับนกต่อเรียกใส่อยู่ครับ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วครับ เสียงดิน เทื่อที่สองผมยังค่อย มั่นใจเนาะครับ ว่าติด ดินเทื่อแรกว่ามั่นใจ คิดว่ามัน ลมพัดใบไม้ นะครับ หัวสักกระเทียมกี่ดีนั่น เห็นว่าต้น เห็นว่าน่ะ หางวันเพเวียน นี่ครับ
เดี๋ยว ลำมาอีกหนึ่งแต้ม
อีกหนึ่งแต้มแล้วครับ เป็นสองแต้มแล้วครับ วันขั้นพเนียดวาลันอีกอ่ะคือจะได้เป็นแต้มที่3แล้วครับแต้มนี้ ป่าเทพพนมอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวลงไม่เบิ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ้งมันสิเป็นตรงไหนครับ นี่ครับก็ขึ้นมาฮอดแล้วครับ นี่ก็นกต้อนะครับเนาะ นี่ครับนกป่า มื้อนี้ใส่ต้นมะค่าแต้ครับเมื่อวานติดอยู่ต้นกระเดา แต้มที่2ครับ เดี๋ยวก็สิเอาลงไปเบิ้งนะครับเนาะเบิ้งข้างล่างครับ ว่าอันที่เป็นไหนครับผม ครับผมนี่ครับชมหน้าครับ เฉลยตัวที่2ของทริปนี้เนาะ ป่าเทพพนมครับ เสียงนก กลางๆครับหน่อยมาหากลางละประมาณเดียวกันกับนกต้อแล้วครับ เพิ่งเอาลงมาเสร็จ การสั่นคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ผมช่อง บอล นกเขาใหญ่ นรสีชาแนลนะครับ ฝากติดตามนะ สั่นคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับไม่นี่ครับ ไปลุ้นกันอีกไม่ต่อไปครับ ครับผมสวัสดีครับ